สี่วันเกิดนี้หมดเวลาจนนะคะ เตือนแล้วเพราะจะถึงเวลาร่ำรวยกับเขาเสียทีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เข้าใจธรรมเข้าใจชีวิต channel นะคะ ช่องธรรมที่จะพาคุณนั้นก้าวข้ามความทุกข์ด้วยปัญญา รับความมั่งมีด้วยใจที่ปล่อยวางค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และแบ่งปันแสงธรรม ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นเหมือนได้ตื่นจากฝันแล้วเปิดไฟให้ชีวิตสว่างเจิดจ้า สี่วันเกิดดวงชะตาพีคจากร้ายกลายเป็นดี หลายปีที่ผ่านมานะคะ ความจนรุมเร้า ชีวิตเหน็ดเหนื่อยมีแต่ความลำบากหาเช้ากินค่ำ ไม่มีบ้านไม่มีรถ ไม่มีเงินทอง ไม่มีทองที่จะเก็บ ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะหลุดพ้นจากความลำบาก ทั้งหลายทั้งปวงด้วยอิทธิพลจากดวงดาว ส่งเสริมให้ชีวิตมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงบุญเก่าช่วยหนุนนำนะคะ เทวดาประจำตัวประจำวันเกิดชี้ทางให้รวย จากนี้จะไม่รู้จักความจนอีกต่อไปค่ะ เตรียมพิมพ์คำว่าสาธุแล้วกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เพื่อเป็นการเปิดทางให้แสงสว่างอันเจิดจ้า ส่องเข้ามาในชีวิตได้เลยนะคะ เมื่อหมอปลายพรายกระซิบลูกลับของท่านยมค่ะ ได้เห็นนิมิตที่แม่นยำอย่างกับตาเห็น ถึงกับการฉีกปากยิ้ม สี่วันเกิดนี้จะเจอเรื่องมหัศจรรย์ และยินดีกับสีวันเกิดนี้ด้วยนะคะ กำลังจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมเก่า เทวดาจะนำทางให้รวย หมอปลายพรายกระซิบนะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ท่านยมได้บอกว่าสีวันเกิดนี้คือลูกรักของเทวดา ถึงแม้ว่าจะเกิดมามีความยากลำบาก ทุกข์ยากสักแค่ไหน แต่เมื่อถึงเวลาบุญเก่าจะหนุนนำ ชีวิตเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี อีกไม่นานสีวันเกิดนี้จะหลุดพ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องสุขภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการแก้ไข จะมีสุขภาพที่ดี มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามา ในทุกทิศทุกทางนะคะไม่ว่าสีวันเกิดนี้จะทำอะไรทำเพียงเล็กน้อย ก็จะได้กลับคืนมาอย่างมหาศาลค่ะ รวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ก็จะหายดังปิดทิ้ง เหมือนได้รับปาฏิหาริย์บางอย่าง บางสิ่งบางอย่างจงไม่คาดคิดเลยนะคะ ว่าจะได้ รวมไปถึงความร่ำรวยจะมาในชั่วข้ามคืน ด้วยการถูกหวยรางวัลที่1 จะมีโชคเข้ามาแบบกระทันหัน ไม่ว่าสีวันเกิดนี้จะปิดตาจับหลับตาซื้อ รางวัลที่1ก็จะเข้ามาหาท่านอยู่ดี เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาจะคอยหนุนนำปกปักรักษา ให้สีวันเกิดนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่างไม่คาดคิดคาดฝันค่ะและหมอลักษณ์ยังฟันธงอีกนะคะว่าสีวันเกิดนี้จะได้รับพลังงานจากดวงดาว ที่จะส่งเสริมพลังงานดี ส่งเสริมในเรื่องของการงานการเงิน โชคลาภ รวมไปถึงในเรื่องของความรักครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างจะสมดังปรารถนา มีเงินและทองไหลเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะรวมไปถึงหมอช้างก็ยังได้ confirm อีกนะคะ เมื่อได้เปิดตำราโหราศาสตร์ ในดวงดาวโคจรได้ถูกทิศถูกทาง การโคจรของดวงดาวในนี้ ได้ส่งเสริมทำให้คนที่เกิดใน4วันนี้นะคะ มีพลังงานที่ดีจากดาวอาทิตย์ และจะส่งเสริมให้4วันเกิดนี้ มีอำนาจและวาสนา มีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรีที่สูงส่ง มีความมั่นใจและมีฐานะทางด้านสังคม เมื่อดาวพฤหัสบดีค่ะ โคจรร่วมด้วยดาวพฤหัสบดีนั้น เป็นดาวแห่งความโชคดี จะส่งผลหรือว่าส่งเสริมทำให้ดาว4วันเกิดนี้นะคะ มีความโชคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน หรือว่าการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับแต่ความดีงามนะคะ รวมไปถึงโชคลาภเรื่องดี การเสี่ยงโชคจะได้รับความโชคดีนี้ไปเต็มๆค่ะโชคลาภลอยจะเข้าหารัวๆนะคะ สามารถพลิกชีวิตได้เลยค่ะ รวมไปถึงการโคจรของดาวราหู ดาวแห่งความลึกลับ การเปลี่ยนแปลง และสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เตรียมตัวรับสิ่งที่ดีงามแบบไม่คาดคิดคาดฝันได้เลยค่ะ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะเป็นเศรษฐี จะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามานับจากนี้นะคะ บางคนอาจจะคิดว่านี่เป็นคำทำนายเท่านั้น แต่รู้หรือไม่คะว่า ด้วยความเชื่อและแรงศรัทธา สามารถทำให้คำทำนายทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้เป็นจริงได้ค่ะ4วันเกิดนี้จะมีวันไหนบ้างนั้น ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีค่ะ 1 สำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร เตรียมตัวพบกับช่วงเวลาแห่งการเจริญเติบโต และการพัฒนาตัวเองที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ด้วยไหวพริบที่เป็นเลิศ การเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง และยอมรับความไม่แน่นอน คือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพค่ะเนื่องจากคนที่เกิดในวันอังคารเป็นคนที่สู้งานหนัก หนักเอาเบาสู้ สู้ไม่ถอย ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆนะคะ ยิ่งถ้าเป็นงานที่ท้าทายกับความสามารถของตัวเอง ยิ่งชอบค่ะ เพราะรู้สึกว่าอยากทำให้ได้ นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีนิสัยเปิดเผย ชอบความอิสระ เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย และจะไม่ชอบถูกบังคับ หรือถูกออกคำสั่ง ในการทำงานสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร จะมีความเจริญเติบโตในสายงานอาชีพ เป็นเจ้าคนนายคน อาชีพที่มีความท้าทายเช่น ทหารตำรวจ และมียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงส่ง ส่งผลให้คนที่เกิดในวันอังคาร การงานมีโอกาสได้รับผิดชอบงานที่สำคัญขององค์กร เพราะผู้ใหญ่มองเห็นถึงความสามารถ การเงินจะราบรื่นดี เพราะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนี้ จะมีดาวศุกร์ส่งเสริมในเรื่องของการเงิน และโชคลาภ ทำให้มีโอกาสสร้างรายได้จากความสามารถของตนเอง และคนที่เกิดในวันอังคารนี้ จะมีแนวโน้มได้รับโอกาสที่ดีโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับราชการ รวมไปถึงธุรกิจส่วนตัว คนที่เกิดในวันอังคารนี้จะมีโชคลาภลอยหรือได้รับมรดกตกทอด เป็นที่ดินหรือว่าบ้าน หรือว่างานพิเศษเงินพิเศษจากแหล่งที่มา โดยที่ไม่คาดคิดคาดฝันค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนี้ ดาวศุกร์ส่งเสริมให้มีพลังและแรงผลักดันตัวเองให้มากยิ่งขึ้น จากการวางแผนการเงินที่ดีก็สามารถสร้างความมั่นคงและความร่ำรวยได้ และเป็นจังหวะที่เหมาะสมกับการวางแผนการเก็บเงินลงทุน บริหารรายรับรายจ่ายให้ดี สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารจะมีโอกาสร่ำรวยและมั่นคงในชีวิตนะคะ และมั่งคั่งในเรื่องของการงานและการเงินเศรษฐกิจดีขึ้น จากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นดวงดาวที่ส่งผลส่งเสริม โอกาสในหน้าที่การงาน แล้วนั่นนะคะก็เป็นเพราะว่าตัวของท่านนั้นยังมีความภาคเพียร การวางแผนรายรับรายจ่ายที่ดี การมีวินัยในการใช้จ่าย และเป็นคนที่มีบุญวาสนา และเป็นคนที่มีดวงชะตาเทวดาอุปถัมภ์ จึงจะทำให้มีความเจริญและรุ่งเรือง 2 คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ จะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน ราวกับพายุโหมกระหน่ำ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง โครงสร้างการทำงานหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวที่อาจจะมีปัญหากันอย่างกระทันหันค่ะการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะ ได้นำพาซึ่งปัญหาและความผิดหวังครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี รู้สึกเหมือนทุกอย่างจะพังทลายลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของความรัก เจ้าชะตาอาจที่จะเคยเผชิญกับการเลิกรา หรือการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์แบบกระทันหันนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากเจ้าชะตานั้น ให้ความสัมพันธ์กับเหตุผลและความถูกต้องจนมากเกินไป จนละเลยถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายด้วยความเชื่อมั่นในตนเองที่สูงค่ะ ตัวของท่านนั้นจึงเลือกที่จะเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงอย่างตรงไปตรงมา หรืออาจจะต่อต้านกับการเปลี่ยนแปลงนั้น ด้วยการใช้เหตุผลและความคิดของตนเองเป็นหลักแม้ว่าในอดีตนั้นจะมีความฝันและมีความหวังที่สูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จ แต่เนื่องจากดาวพฤหัสบดี คอยหนุนนำจึงทำให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น เปลี่ยนไปนะคะ ได้รับโอกาสใหม่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยสนับสนุนให้กับตัวของท่าน คอยหยิบยื่นโอกาสที่ดีและงานที่ใหญ่โต มีโชคเข้าข้างไม่ว่าท่านนั้นจะหยิบจับตัดรับซื้อรางวัลที่หนึ่งก็จะเข้าหาท่านอยู่ดีค่ะ ก็เพราะว่าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองค่ะ 3สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ บุญเก่าจะหนุนดวงชะตาดี ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ตกอับได้ไม่นาน ชีวิตจะหลุดพ้นจากความยากลำบากทั้งหลายทั้งปวง ทุกครั้งสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ทำบุญให้มากเพื่อที่จะต่อดวงชะตาเก่า แล้วชีวิตจะสบายไปตลอดชาติค่ะ คนที่เกิดในวันเสาร์ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าชายนะคะ เป็นคนที่มีบุญวาสนา ดวงชะตาพื้นฐานของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น มีจิตใจที่สูงส่ง ซื่อสัตย์ เมื่อได้พูดแล้วต้องทำให้ได้ และมีทรัพย์สมบัติติดตัวมาตั้งแต่เกิดค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์มีบุญวาสนาบารมีสูงส่ง เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเทวดาอยากจะให้โชคมากที่สุด เพราะเป็นคนที่มีดวงดีดวงชะตาวาสนาในอดีตชาตินั้น เป็นคนที่ชอบทำบุญทำ กุศลและตกมาในชาตินี้นะคะ ตัวของท่านนั้นก็มีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศล จะทำการงานอะไรก็มีแต่เพื่อนร่วมงาน และผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุน ให้ตัวของท่านนั้นประสบผลสำเร็จคนที่เกิดในวันเสาร์เป็นคนที่มีอำนาจและวาสนาที่สูง เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก คนที่ได้ตนให้ตนเองอยู่เสมอ คนที่เกิดในวันเสาร์ต่อให้ชีวิตไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย ก็จะมีแต่คนคอยช่วยเหลือและอุปถัมภ์ค้ำจุน เพราะคนที่เกิดในวันเสาร์นี้ มีแต่ทำดีไม่เคยคิดร้ายกับใครทั้งนั้น ก็เป็นคุณงามความดีของคนที่เกิดในวันเสาร์ในชีวิตการงานสร้างฐานะคนที่เกิดในวันเสาร์ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากกว่าคนอื่นๆค่ะ เพราะจะได้รับโอกาสที่ดีคือหน้าที่ตำแหน่งงานใหญ่โต เป็นเจ้าคนนายคนค่ะ 4 สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ ถือว่าเป็นวันแห่งความโชคดีและโอกาสทองนะคะ สำหรับหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่เกิดในวันจันทร์นี้ เป็นคนที่มีเสน่ห์และมีความสามารถในการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์สูง ผู้ที่เกิดในวันจันทร์นี้มักจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือคนรอบข้าง รวมถึงมักจะได้รับโอกาสในการเริ่มต้นสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ที่จะสามารถนำสู่ความสำเร็จในอนาคต ได้สำหรับคนที่เกิดในเดือนนี้นะคะ ถึงเวลาที่ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์จะถึงจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ ดวงชะตาจะเปิดรับความโชคดีเข้าหา จะได้รับโอกาสดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน นอกจากเหตุผลที่จะทำให้คนที่เกิดในวันจันทร์นั้นร่ำรวยในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์ที่จะส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงาน และในเรื่องของโชคลาภทำให้มีโอกาสสร้างรายได้จากความสามารถส่วนตัว และจะมีแนวโน้มได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับงานสื่อสาร การตลาดหรือธุรกิจส่วนตัว และอาจจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภลอยก้อนใหญ่ หรือได้รับมูล มรดกหรือเงินพิเศษจากแหล่งที่มาโดยที่ไม่คาดคิดนะคะ และคนที่เกิดในวันจันทร์นี้จะได้พลังงานและมีแรงผลักดันให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น จากการวางแผนการงานที่ดีที่สามารถสร้างความมั่นคงและความร่ำรวยได้ในปัจจุบันถึงอนาคต และการใช้จังหวะที่เหมาะสมและการวางแผนการเงินลงทุนบริหารรายรับรายจ่ายได้ดี คนที่เกิดในวันจันทร์นี้จะมีโอกาสร่ำรวยและมีความมั่นคงในด้านของการงานการเงินอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทั้ง4วันเกิดนี้นะคะ จะมีความร่ำรวยและมีความมั่นคงทางด้านการงานการเงินและการงานอาจจะเกิดขึ้นได้หลากหลายปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากดวงดาวที่จะส่งเสริมในด้านโอกาส ในด้านของหน้าที่การงาน และการเงินในเรื่องของโชคลาภที่ตามหา หรือว่าความสามารถเฉพาะตัว ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ 4วันเกิดนี้ควรที่จะระลึกอยู่ในใจเสมอค่ะว่า ความสำเร็จทางด้านการงานการเงินไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงดาวเพียงแค่อย่างเดียวนะคะ แต่ยังจะต้องพึ่งพาความขยันและความหมั่นเพียร การวางแผนที่ดีและมีวินัยในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้จ่าย การใช้ชีวิตร่วมด้วยการที่จะมีดวงที่ดี และมีโชคเข้าหา มีโชคที่ดีนั้นจะสามารถที่จะใช้ชีวิต มีแรงขับเคลื่อน ให้เราประสบผลสำเร็จได้ไว และเร็วยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ถ้าหากท่านใดได้ฟังคลิปนี้จนจบ จงแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้สาธารณชนทุกทิศทุกทางได้รับรู้ และได้รับฟังกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการสร้างบุญกุศล เพื่อให้บุญกุศลเหล่านั้นกลับคืนมา และโดนเร็วๆกับทุกๆท่าน ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้นะคะ พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมาไม่ขาดสาย ร่ำรวยเป็นเศรษฐี โรคภัยไข้เจ็บหายเหมือนปิดทิ้ง ชีวิตหลังจากนี้จงมีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ตลอดปีและตลอดไปค่ะ